เคยเป็นกันไหมคะ อยากเล่นสั้นแต่ไม่รู้จะเข้าซื้อที่จุดไหน พอซื้อแล้วก็ไม่รู้ว่าหุ้นจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่า วันนี้ค่ะออมก็เลยจะมาแชร์เทคนิค หาจุดซื้อเล่นสั้นหุ้นวิ่งทันใจใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็ได้นำ indicator นะคะหลายตัวมามัดรวมกันเพื่อ confirm จุดซื้อที่แม่นยำนะคะ ถ้าพร้อมที่จะไปชมเนื้อหากันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer U S Stock กันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับ indicator ที่ออมจะได้ใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือออมจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ นะคะสองเส้นเพื่อดูแนวโน้มนะคะว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใช้ indicator นะคะ เอ็ม เอฟ ไอ และ อาร์ เอส ไอ ค่ะ ซึ่งพารามิเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสี่ วันค่ะ ทั้ง เอ็ม เอฟ ไอ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เลย ส่วนเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยเราจะใช้เส้น ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็เส้น ห้าสิบ วันนะคะ โดยเส้น ห้าสิบ วันเนี่ยเราก็จะใช้ดูแนวโน้มค่ะ และเส้น ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยนี่นะคะเป็นจุดที่เราจะดูจุดเข้าซื้อเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่า อ่า ยี่สิบ เนี่ยคือ oversold นะคะ แปดสิบ คือ overbought ถูกไหมคะ ส่วน เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยเขาจะต่างจาก อาร์ เอส ไอ ยังไงเนาะ ซึ่ง เอ็ม เอฟ ไอ นะคะเขาจะเป็นตัววัดโมเมนตัมนะคะ เพื่อวัดปริมาณเงินที่เข้าและออกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้ถึงกระแสเงินนะคะ ของแรงซื้อแรงขายในตลาดนะคะ โดยเขาจะคำนวณจากราคาบวก volume ค่ะ ซึ่งถ้าเป็น อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาจะคำนวณจากแค่ราคาอย่างเดียวเนาะ คือราคาขึ้น อาร์ เอส ไอ ขึ้น ราคาลง อาร์ เอส ไอ ลงแบบนั้นเนาะ แต่ว่าตัว เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยคือเขาจะใช้ volume นะคะ ก็คือปริมาณการซื้อขายเนี่ยของเรานะคะเข้ามาควบคู่ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็ยิ่งมีความแม่นยำมากกว่า อาร์ เอส ไอ เลยเนาะ เพราะว่ามีทั้งราคาแล้วก็ volume บวกกันแล้วเอามาคำนวณนะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราก็จะดู indicator เนี่ยสองตัวทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอฟ ไอ เพื่อเป็นตัว Double Confirm อีกทีหนึ่งเลยนะคะอ่าและเงื่อนไขสำหรับจุดซื้อนะคะ ที่เราจะนำมาหาจังหวะเล่นสั้นในวันนี้นะคะ ก็มีดังนี้เลยนะคะ คือแท่งเทียนเนี่ยจะต้องยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วัน และ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันค่ะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ออมได้นำมาเนาะ ซึ่งอย่างที่ออมบอกนะคะ การเล่นสั้นเนาะ ก็จะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนใช้ time frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะอ่าเราสามารถใช้ time frame day ได้นะคะ แต่ว่าใช้เพื่อดูแนวโน้มเท่านั้นค่ะ ว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นไหมนะคะ ถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นโอเค ให้เรามาหาจุดซื้อจุดขายนะคะ ที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะอ่าซึ่งอย่างที่บอกเลยนะคะว่าอะไรอ่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ สาม ข้อเนาะ ซึ่งเงื่อนไขแรกนะคะอ่าเราขอมาช่องกลางนะ เงื่อนไขแรกนะคะ เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ เอ็ม เอฟ ไอ เส้นพารามิเตอร์ สิบสี่ วันเนี่ย เขาจะต้องเกิด oversold ค่ะ เกิด oversold นะคะ เราก็ก็คือราคาเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ เนาะ แล้วก็ตัดขึ้น อ่า พอเขาตัดขึ้นตรงนี้เนี่ย จุดที่เขาตัดขึ้นเนี่ยค่ะ จุดนี้เป็นเงื่อนไขที่หนึ่ง อ่า ส่วนเงื่อนไขที่สอง หลังจากที่ เอ็ม เอฟ ไอ เขาตัดขึ้นแล้วให้เรานะคะ มองไปที่แท่งเทียนด้านบนเนาะ ว่าแสดงว่าแท่งเทียนนี้นะคะ เป็นแท่งเทียนสำคัญค่ะ ให้เราตีกรอบราคา high กับราคา low ของแท่งเทียนสำคัญนี้ไว้นะคะ อ่า ตีกรอบไว้เลย แล้วถ้าราคานะคะเขาสามารถทะลุนะคะ กรอบนี้ของเราได้นะคะ จุดนี้นะคะ ก็เป็นจุดซื้อ แต่เขามีอีกเงื่อนไขหนึ่งเล็กๆนะคะ ก็คือ อ่า พอมันทะลุขึ้นได้แล้วเนี่ย จะต้องขอให้แท่งเทียนเนี่ยเขายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ได้ จุดนี้ถึงเป็นสัญญาณซื้อค่ะ อ่า ล่ะ แล้วบางคนถามว่าไหนบอกใช้ อี เอ็ม เอ สองเส้นใช่ไหมคะ อ่า แล้ว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ล่ะ ความจริงอันเนี้ยเราเหมือนเป็นการเหมือนแคปมาแค่ช่วงหนึ่งเนาะ ช่วงเล็กๆ ซึ่งตรงเนี้ยเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อะ เขาชี้ขึ้นอยู่แล้วเนาะ อ่า เขาเป็นการดูแนวโน้มในระยะกลางนะคะ ถึงระยะยาว เขาชี้ขึ้นอยู่แล้ว เราก็เลยใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันเพื่อมาดูจุดซื้อแทนค่ะ อ่า ที่ออมบอกไปเนาะ เงื่อนไขแรก เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ย เกิด oversold นะคะ แล้วก็ตัด ตัดขึ้นเนาะ เกิด oversold ก็คือราคาต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วก็ตัดขึ้นเรียบร้อย แล้วให้เรามองไปที่ด้านบน ว่าแท่งเทียนมันตรงกับแท่งเทียนไหน แท่งเทียนนั้นคือแท่งเทียนสำคัญค่ะ ให้เราตีกรอบราคา high กับราคา low ของแท่งเทียน แท่งเทียนสำคัญไว้ แล้วพอราคาเนี่ยมันสามารถยืนนะคะ ปิดทะลุกรอบ high ราคา high ของแท่งเทียนสำคัญได้เนี่ย และยังต้องยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันได้ จุดนี้เป็นสัญญาณซื้อค่ะ อ่า แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ อาร์ เอส ไอ เพราะว่าเราจะมาใช้ confirm อีกเหมือนกัน แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ดู overbought oversold แล้วค่ะ อ่า ถ้าดู overbought oversold เนี่ยก็คือดูว่าเส้นถึงเลข แปดสิบ หรือเปล่า ถึง ยี่สิบ หรือเปล่า ถูกไหมคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะใช้ อาร์ เอส ไอ นะคะ มาดูว่า มาดูเส้นกลางค่ะ นี่เส้นนี้เส้นกลาง เส้นปะปะกลางๆนะคะ เส้นนี้ก็คือเส้น ห้าสิบ ซึ่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ย ขอให้เขาตัด ตัดขึ้นนะคะ ตัดขึ้นเหนือเส้นเกิน ห้าสิบ นะคะ เกิน ห้าสิบ จุดนี้คือจุด confirm นะคะ confirm จุดซื้อค่ะ พอเราเจอ สาม จุดแบบนี้แล้ว เราก็สามารถเข้าซื้อได้ค่ะ เนาะ จุดซื้อนะคะ เล่นสั้น อันนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า เดี๋ยวลองไปดูอีกนะคะ ตัวอย่างหลายๆตัวเนาะ ตัวอย่างนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เงื่อนไขแรกนะคะ เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ จะต้องเกิด oversold ค่ะ oversold นะคะ ก็คือต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วเขาตัดขึ้น ตัดขึ้นเส้น ยี่สิบ เนาะ ตัดขึ้นเส้น ยี่สิบ แล้วให้เรามองไปที่แท่งเทียนด้านบนว่าตรงกับแท่งเทียนไหน ให้เราตีกรอบราคา high และราคา low ของแท่งเทียนสำคัญไว้นะคะ แล้วจุดไหนคือจุดซื้อนะคะ จุดซื้อก็คือจุดที่ราคาปิดเนี่ยสามารถทะลุนะคะ หรือว่ายืนเหนือกรอบบนนะคะ ที่เราตีไว้เนาะเนี่ยกรอบบนที่เราตีไว้เส้นสีม่วงๆเนี่ย ถ้ามันยืนเหนือได้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ใช่จุดซื้อที่ถูกต้องนะคะ คือจะต้องเขาจะต้องยืนบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันได้ด้วย จุดนั้นก็คือจุดซื้อค่ะอ่าแล้วจุดนี้นะคะก็ยังมีจุด confirm อีกหนึ่งจุดก็คือเงื่อนไขที่สามนี้ อาร์ เอส ไอ นะคะจะต้องตัดเกิน ห้าสิบ นะคะ นี่เส้น ห้าสิบ คือเส้นกลางเนาะเส้นปะปะตรงกลางนี่คือมันตัดขึ้นเกินเส้น ห้าสิบ จุดนี้แหละค่ะเห็นไหมคะนี่จุดนี้เห็นไหมคะเป็นจุดซื้อค่ะ confirm จุดซื้ออ่าซื้อแล้วปุ๊บเป็นยังไงคะราคาขึ้นแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะแม่นมาก เพราะว่าเรา confirm จุดจุดซื้อนะคะ หลายจุดด้วยกันเลย หลายเงื่อนไขเลยเนาะอ่าและตรงนี้นะคะ พอเรารู้จุดซื้อแล้วแล้วจุด stop loss ของเราคือตรงไหน ก็คือกรอบนี้แหละค่ะ ทุกคนก็คือกรอบที่เราตีไว้เนาะเส้นสีม่วงเนาะก็คือราคา low ของแท่งเทียนสำคัญนั่นเองนะคะอ่าให้เราดูเลยนะตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ ราคา low ของแท่งเทียนสำคัญนะ ถ้าตราบใดที่เราซื้อไปแล้วเนี่ย ราคาเขาไม่ได้หลุดราคา low ของแท่งเทียนสำคัญเนี่ย เราถือทำกำไรไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเขาหลุดลงมานะคะ ราคาเขาหลุดลงมานะคะ หลุดลงมาแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะ stop loss เนาะ เพราะมันเป็นจุด stop loss ของการเล่นสั้นของจุดซื้อนี้เลยนะคะอ่าค่อนข้างแม่นยำมากเลยนะคะ จุดนี้อ่าเดี๋ยวออมจะลองไปดูตัวอย่างนะคะ ดูหลาย ๆ ตัวอย่างเนาะ เราจะได้วิเคราะห์กันถูกต้องเนาะอ่ะอันนี้เหมือนกันเลยนะคะ เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ พารามิเตอร์ สิบสี่ วันเนี่ย เกิดนะคะ เกิด oversold นะคะ เกิด oversold ก็คือราคาเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ แล้ว แล้วเขาตัดขึ้น ยี่สิบ มา จุดที่เขาตัดขึ้นเส้น ยี่สิบ นะคะ จุดนี้ให้เรามองไปที่ด้านบนว่าตรงกับแท่งเทียนสำคัญแท่งนี้ ให้เราตีกรอบค่ะ ให้เราตีกรอบราคา high กับราคา low ของแท่งเทียนสำคัญไว้ แล้วจุดซื้อคือจุดที่ราคาจะต้องปิดยืนเหนือราคากรอบนะคะ กรอบราคา high ที่เราตีไว้เนี่ย และยังต้องยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วัน จุดนี้เป็นจุดสัญญาณซื้อค่ะ และถ้าเราอยาก confirm อีกจุดหนึ่ง อาร์ เอส ไอ นะคะ เอ่อ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ วันจะต้องตัดเกิน ห้าสิบ นะคะ ตัดเกิน ห้าสิบ confirm สามจุดปุ๊บ สามารถเข้าซื้อได้ค่ะ อ่า อันนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ ถ้าเราซื้อแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยยังสามารถยืนได้ไม่หลุดกรอบล่างของแท่งเทียนสำคัญที่เราตีกรอบไว้เนี่ย ไม่เป็นไร ถือทำกำไรไปได้เลยยาวๆเลยค่ะ แต่ถ้าหลุดเราก็ต้องทำตามสัญญาณก็คือ stop loss นั่นเองเนาะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า ตัวอย่างนี้ อ่า เห็นไหมคะ ออมได้นำมาหลายตัวอย่างมาก อ่า อันนี้อีกเนาะ ที่บอกเลย นี่ เหมือนกันเงื่อนไขแรก เอ็ม เอฟ ไอ เกิด oversold ตัดเส้น ยี่สิบ ขึ้น ให้เรามองไปที่ด้านบนตรงกับแท่งเทียนไหน ให้เราตีนะคะ ราคา high ราคา low ไว้ และถ้าราคาปิดเนี่ยสามารถยืนเหนือ กรอบที่เราทำไว้ได้และยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วัน จุดซื้อและ confirm ด้วย อาร์ เอส ไอ ตัดเกิน ห้าสิบ อ่า นี่ค่ะ confirm จุดซื้อเลย ซื้อแล้วเป็นไงคะ นี่ time frame หนึ่งชั่วโมงด้วยนะ แม่นยำมากนะคะ แล้วยิ่งถ้าเป็น time frame day จะยิ่งแม่นยำกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่าก็จะค่อนข้างช้ากว่าเนาะ ถ้าเราอยากเล่นเร็วเล่นสั้นเนี่ย แนะนำมาดูคู่กับ time frame หนึ่งชั่วโมงเลยแบบนี้นะคะ จะค่อนข้างทำกำไรได้ไวเนาะ เห็นไหมคะ เป็นเทรนขาขึ้นด้วยอย่างนี้เนาะ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ พอครบเงื่อนไขทุกตัวแล้วเนี่ยเราตีกรอบไว้แล้ว ถ้าตราบใดที่ อ่า สมมุติว่าตรงนี้นะคะ คือจุดซื้อที่ถูกต้องแล้วเนาะ ตรงนี้เนาะ ตามเงื่อนไขหมดแล้วนะคะ ตามเงื่อนไขหมดแล้ว แต่สุดท้ายเห็นไหมคะ เขาก็มีย่อลงมาเหมือนกันนะ มีย่อลงมาเหมือนกัน แต่อะไร ราคาปิดนะคะ ไม่ได้หลุดกรอบล่างของแท่งเทียนสำคัญเลยนะคะ ไม่ได้หลุดเลยนะ เราซื้อแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้นะคะ ยังไม่ต้อง stop loss เนาะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ปิดต่ำกว่ากรอบล่างของแท่งเทียนสำคัญเลย ก็คือที่เราตีกรอบสีม่วงๆนี้เนี่ย ถ้ามันไม่หลุดเราสามารถถือได้เห็นไหมคะ สุดท้ายเขาก็เด้งขึ้นไปได้เหมือนเดิมเนาะ อ่า นี่นะคะ นอกจากเด้งขึ้นไปได้แล้วเนี่ย ยังสามารถทำกำไรได้ได้เยอะด้วยนะคะ จุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะแม่นมากเลย เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการนำ เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ ที่เขาใช้ราคานะคะ มาบวกกับ volume ค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะแม่นยำมากเลยนะคะ แม่นยำสูงกว่า อาร์ เอส ไอ นะคะ เราก็เลยใช้ตัว เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ย มาดู Overbought Oversold แทน อาร์ เอส ไอ ค่ะ และ อาร์ เอส ไอ เนี่ย เราก็เลยใช้มา confirm นะคะ confirm ตรงเส้น ห้าสิบ นะ ให้เขาเกินเส้น ห้าสิบ คือโซนบนน่ะ เป็นโซนแข็งแกร่งนะคะ เป็นโซนแข็งแกร่ง ถ้าอยู่โซนล่างจะเป็นโซนอ่อนแอเนาะ อ่ะ อันนี้เราก็เลยใช้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมา confirm โซนแข็งแกร่งนั่นเอง นอกจากเราจะมี indicator ที่อ่าดูจุดซื้อจุดขายแล้วเนี่ย เราก็ต้องมี indicator ที่ดูแนวโน้มเนาะ ควบคู่กันสองอย่างแบบนี้ก็จะแม่นยำมากนะคะ อ่า ใครนะคะที่ได้เรียนในวันนี้ไปนะคะ ก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้ความรู้ดีๆจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองนำไป backtest ดูนะคะ ถ้าใครที่ได้กำไรเนี่ย สามารถมาคอมเมนต์ที่ช่องด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย